เพราะงั้นแล้ว ถึงจะต้องแลกด้วยชีวิตผม ผมก็จะต้องช่วย ช่วยคุณเอาไว้ให้ได้ โย
นายเก่งนะ ไอจิ แต่ว่า คราวนี้ฉัน คงจะต้อง เออ เออ
ฮะ คุณโคริน
ทำได้ดีมากเลยโคริน ขอบใจที่อุตส่าห์ถ่วงเวลาไว้ให้ฉัน <laughs>
ตอนนี้ผมน่ะยังมี สิ่งที่ต้องทำเหลืออยู่ อ๋อ
ยังจะมากันอีก ทุกคนยังบาดเจ็บจากการต่อสู้ที่ผ่านมา ไอจิ นายถอยไป
ฮะ คุณมิสกิ
คนที่ยังสู้ได้อยู่ตอนนี้ ก็มีแค่ฉันคนเดียว
แค่คนเดียวไม่ไหวหรอกครับ ผมเองก็จะสู้ด้วย
ฉันก็เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้พวกนายสองคนน่ะ สู้กับใครไม่ไหวหรอก
แต่ว่าเวลามัน น้อยลงเรื่อยๆแล้ว แม้แต่ตอนนี้เอง โลกของเราก็กำลังถูกลิงโจ๊กเกอร์กลืนเข้าไปทีละน้อยแล้ว
มีทางเดียวก็คือต้องสู้เท่านั้น
แต่ว่าไอจิ ตอนนี้นาย
ทุกคนถูกใจของขวัญจากฉันที่ส่งไปให้หรือเปล่า
ทาคุโตะ
ไม่ใช่ ถึงหมอนั่นจะเป็นทาคุโตะ แต่ก็ไม่ใช่ทาคุโตะ แต่เป็นตัวตนแห่งความชั่วร้าย ที่แย่งชิงทุกอย่างไปจากทาคุโตะ
ใช่แล้ว ฉันคือผู้ครอบครองทุกสิ่ง ลิงโจ๊กเกอร์
ถ้าเอาชนะทาคุโตะคนนี้ไม่ได้ โลกก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิม นายมาสู้กับฉันสิ
ฮ่ออย่างนั้นเหรอ คิดว่าฉันจะยอมสู้งั้นเหรอ ตอนนี้แค่รอให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆ โลกใบนี้ก็จะกลายเป็นของลิงโจ๊กเกอร์แล้วนะ ถ้าอยากจะสู้กับฉันนัก ก็เอาชนะ Reverse Fighter พวกนั้นซะก่อนสิ แต่ระวังด้วยสภาพร่างกายแบบนั้น ไม่แน่ว่าอาจจะแพ้แล้วถูก reverse ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ <laughs>
อืม พวกเราจะขอรับช่วงต่อทั้งหมดเอง
อ๋อ
ฮะ คุณเทสึ
อาซากะ
ท่านเคียวกับพรรคพวกก็มาเหมือนกัน
Stand up
นะ
เวนการ์ด
ท่าทางจะทันเวลานะเนี่ย
ไรที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดความปรารถนาของเรน คุณเรน
เรน ตรงนี้ให้พวกเราจัดการเอง
ท่านเรนคะระวังตัวด้วยนะ
ฝากด้วยแล้วกันนะเทสึอาซากะ
ฉันเองก็อยู่ด้วยเหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันไปจัดการปิดบัญชีก่อนนะ
ผมไปด้วย
ไม่ได้นะไอจิ ตอนนี้นายสู้ไม่ไหวหรอก
แต่ผมอยากจะปกป้อง
เออ
คุณมิสกิกับคุณโคริน นาโอกิคุงชินโกคุง ทุกๆคน ทุกคนเลย
ไอจิ
ผมไม่ได้จะไปเพื่อแพ้ แต่เพื่อชนะ เพื่อเอาอนาคตของพวกเราทุกคนคืนมาครับ
แต่ว่านายต้องกลับมานะ สัญญากับฉันสิ
ครับ ฝากดูแลคุณโครินด้วย
สัญญากันแล้วนะไอจิ
ไม่ยอมให้ใครผ่านไปหาเรนได้หรอก
ใช่แล้ว ไม่ยอมให้ใครแตะต้องท่านเรนหรอก
ท่านเขียวผู้แข็งแกร่งจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เองสำนึกบุญคุณกันด้วยล่ะ
ฮะ อ๋อ ไอจิคุง
ผมก็จะไปด้วยครับ
ตอนนี้ คนที่กำลังสู้กับพวก Reverse Fighter อยู่ไม่ได้มีแค่พวกเราหรอกนะ เฮ้ย เหล่า Vanguard Fighter ทั่วโลกก็กำลังสู้อยู่ และเชื่อมั่นว่า พวกเราจะเอาชนะทาคุโตะได้
เพื่อตอบรับความรู้สึกของทุกคน เราจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
เออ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  การเตรียมพร้อมเพื่อจะครอบครองโลก เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ที่นี่คือชั้นบนสุดสินะ เออเออ แบบนี้นี่เองยังมีชั้นบนกว่านี้อีกสินะเนี่ย ฮะ
อ๋อวงแหวนอยู่ใกล้นิดเดียว
หืม ท่าทางจะเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้วสิ โอ้โห ลองดูนั่นสิไอจีคุง สวยมากๆเลยนะนั่นน่ะ
คุณเรน
หืม
<laughs> ทาคุโตะที่พวกนายรู้จัก ไม่อยู่อีกแล้ว
เอ๊ะ
ทาคุโตะที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของดาวเคลทั้งดวง ทั้งความทรงจำความสามารถทุกๆอย่างของหมอนั่นได้กลายเป็นของของฉันโดยสมบูรณ์แล้ว
แบบนี้นี่เองที่ส่ง Reverse Fighter เข้ามาป่วน ก็เพื่อจะถ่วงเวลาให้ตัวเองรวมร่างกับทาคุโตะได้สมบูรณ์สินะ
อะไรเนี่ย
ฉันได้รวมร่างกับทาคุโตะ และก้าวเข้าสู่ดินแดนใหม่ไปแล้ว พวกนายเข้าใจความหมายของมันไหม
ออร่าชั่วร้ายแบบนี้ นี่หรือว่า
ยังจะแข็งแกร่งขึ้นอีกเหรอเนี่ยฮะ
ถูกต้องแล้วล่ะ ทั้งโลกและดาวเคราะห์เคร กำลังจะกำเนิดใหม่กลายเป็นของลิงโจ๊กเกอร์ ตอนนี้พลังงานนั่นหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในร่างของฉันแล้ว ไม่มีใครเอาชนะฉันได้แน่นอน ตอนนี้ทาคุโตะถูกฉันกลืนกินไปแล้วต่อไปโลกกับดาวเคราะห์เครก็จะมีชะตากรรมไม่ต่างกันยังไงล่ะ
ฮะ
อีกไม่นานเกตก็จะเปิดออกแล้วจุดจบของโลกก็จะเริ่มต้น
โอ้ พูดมากซะจนหาวเลยนะ มาเริ่มกันได้แล้ว
ก็เอาสิ แต่ว่าคู่ต่อสู้ของพวกนายก็คือเขา
ฮะ ไคคุง ไคคุง คราวนี้แหละฉันจะช่วยให้ได้เลยเออ เออ ไคคุง
เรน
ใคร
ฉันจะโค่นนายซะตรงนี้
ต้องเสียเวลาไปตั้งเยอะกว่าจะตามตัวเจอ ในที่สุดก็ได้เจอกันจนได้ ถ้าทางนายอยากจะสู้กับฉันมาก ฉันเองก็อยากสู้กับนายเหมือนกัน ใคร
ไคคุง คุณเรน
เอาละเซนโดไอจิ พวกเรามานั่งดูกันข้างสนามดีกว่านะ จะได้ไม่ไปเกะกะการต่อสู้ของทั้งคู่ไงล่ะ ไคโทชิกิ จงแสดงพลังของลิงโจ๊กเกอร์ที่ฉันมอบให้ ให้ได้เห็นเป็นขวัญตาหน่อยเถอะ
ไคคุง คุณเรน
Stand up
Stand up The
the
Vanguard Judge Brown Revenger
Red Pulse Drago Kid
ฮะ คาเงโร่
เปลี่ยนเด็กแล้วงั้นเหรอ
อืม
แบบนี้นี่เอง คาเงโร่สินะ ท่าทางจะสนุกขึ้นกว่าเดิมแล้ว
หืม
ถึงเห็นฉันเป็นคนเรื่อยๆเปื่อยๆแบบนี้ แต่ก็ได้ค้นคว้าเรื่อง deck Link Joker มาพอตัวเลยนะ แต่กลายเป็นว่า โดนนายดัดหลังซะดื้อๆเลยเนี่ย ในที่สุดก็จะได้สู้กับนายแล้ว นายเองก็น่าจะเข้าใจ ไม่สิ มีแต่นายคนเดียวที่จะเข้าใจความรู้สึกตอนนี้ ในตอนนั้นที่นายสู้เพื่อทำให้ฉันที่ตกอยู่ในความมืดได้สติขึ้นมา มันไม่ใช่การสู้อย่างสุดกำลังที่ฉันต้องการ ทั้งที่ได้สู้กับ fighter ระดับไคโทชิกิทั้งที ฉันอยากจะสู้อย่างสุดกำลังอีกครั้งและเอาชนะให้ได้ มันคือความปรารถนาของฉัน ไร รีเวนเจอร์แห่งความไม่จีรังมาสคาเรต
ไรดราก้อนมอง โกโจ คอ โจมตี ต่อไปเลย จบ turn แล้ว
ไร บลัสเตอร์ดาร์ครีเวนเจอร์ นายคงสัมผัสได้สินะว่าฉันพร้อม เดิมพันอะไรบ้างกับการต่อสู้นี้ เข้า skill ของ Blaster Dark ทำงาน skill ของดอริน
เล่นผสานกับโดลิน แล้ว retire rear guard ของอีกฝ่ายออกไปทีละใบ
โจมตี
ไร โจมตี ย่า จบ turn แล้ว
สามต่อหนึ่ง
สมแล้วที่เป็นไคโทชิกิ ฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆ
ใช่แล้วฉันเฝ้ารอการต่อสู้นี้มาตลอด ตอนที่เทสึ กับ fighter ทั่วโลกถูก reverse ยิ่งได้สู้กับพวกนั้น ฉันก็ยิ่งมั่นใจ ว่ามันเป็นฝีมือของนาย ยิ่งนายแข็งแกร่งขึ้นมากเท่าไหร่ฉันก็ ยิ่งอยากสู้กับนายมากขึ้น ฉันจะโค่นนายซะ ในโลกนี้มันไม่มีความหฤหัน ที่ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว
คุณเรน
ใส่ความทะเยอทะยานเข้าไปในคมดาบแล้วเปิดทางที่ขวางอยู่เบื้องหน้าไร รีเวนเจอร์แห่งภาพลวงตา มอดเรดแฟนทอม เข้า มาสคาเรดแห่งความว่างเปล่าโจมตีใส่เบอร์นิงฮอร์น
ป้องกัน
มอดเรดที่ได้จัชบาวบูสให้ ดาบลวงตาที่ผู้ถูกฟาดฟันไม่รู้ตัวว่าถูกทำร้าย จงคืนทุกสิ่งกลับสู่ความว่างเปล่าซะ
ย่า
จบเธอแล้ว อ้าวใคร แสดงให้ฉันดูพลังของนายหน่อย พลังอันแข็งแกร่งที่ทำให้ฉันคนนี้ รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาได้น่ะ
ไร The Vanguard จงเผาผลาญทุกสิ่งในโลกให้มอดไหม้ ด้วยเปลวเพลิงแห่งวันสิ้นโลก Dragonic Overlord
โอเวอร์ลอร์ด นี่สิร่างอวตารที่แท้จริงของไคโทชิกิ เป็น unit แห่งวิญญาณ ที่เปลี่ยนมาใช้โอเวอร์ลอร์ดใบใหม่ ก็แปลว่าปรารถนาความแข็งแกร่งที่มากขึ้นอย่างนั้นสินะ
Skill ของ Red Pulse เปิดการ์ดห้าใบบนสุดของกองแล้ว unit เกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ Call Soul Blast Call เนฮาเลม Eternal Blinker Griffon Overlord โจมตี
ไม่ป้องกัน
Check the Drive Trigger ได้แล้ว Draw Trigger ส่งพลังให้เนฮาเลม จากนั้น Draw
ได้แล้ว Critical Trigger
โจมตีมัสคาเรตแห่งความว่างเปล่า
Intercept
เนฮาเลมโจมตี
ป้องกัน
จบ turn แล้ว
สี่ต่อสอง ไคคุงเป็นฝ่ายทำ damage ได้มากกว่า
เพราะได้พลังแห่งลิงโจ๊กเกอร์ไปไงล่ะ จะเก่งกว่าก็ไม่แปลกหรอก
ตอนนี้ฉันสนุกมากเลยใคร ไอ้เรื่องชะตากรรมของโลกอะไรนั่นน่ะเอาจริงๆฉันไม่สนหรอก ฉันสนใจแค่การเอาชนะนายเท่านั้น ชายผู้แข็งแกร่งกว่าใครที่ชื่อว่าใคร ใครที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ใกล้ตัวฉันที่สุด ใครที่ฉันเคยนึกชื่นชม ใครที่ตอนนี้แข็งแกร่งกว่าใครจะต้องแพ้ให้ฉัน มันไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันยินดีกว่าการต่อสู้ครั้งนี้อีกแล้ว การได้ต่อสู้กับนายมันเป็นความสุดยอดของความหฤหรรษ์ แต่ก็เพราะแบบนั้นฉันจะโค่นนายลงซะตรงนี้ ใช่แล้วศึกสุดสูสีกับใคร ที่แทบจะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ฮะ ความรู้สึกนี่ มันเหมือนกับ คุณเรนตอนที่หลงอยู่ในพลังของไซควาเลียเลย
สีหน้ายอดเยี่ยมมาก ความบ้าคลั่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในหัวใจนั่น พวกเราลิงโจ๊กเกอร์ได้นับเขารวมในตัวเลือกแล้ว ในบรรดาสามคนจะมีได้แค่คนเดียวเท่านั้น
สามคนเหรอ
ไคโทชิกิ ซึซึงาโมริเรน แล้วก็เซนโดไอจิ
ฮะ ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ให้พวกเราจัดการเองเถอะ
ขอโทษด้วย
ไม่ต้องกังวลไปหรอก ท่านเรนจะจัดการทุกอย่างเอง
หน่อย เจ้าเรนคิดจะเอาหน้าอยู่คนเดียวหรือยังไงเนี่ย
เจ้าบ้าเรน ถ้าไม่ติดเล่นจนเกินไปก็คงจะดีแล้ว
เอาจะเริ่มแล้วนะใคร ฉันจะทำให้นายมาคุกเข่าต่อหน้าฉันอีกครั้ง คมดาบแห่งความโหดร้ายที่จุติมา จากอีกฟากของภาพลวงตา มายาจำแลง เบรกไร รีเวนเจอร์แห่งภาพลวงตา มอเดรดแฟนทอม ซูพิเรียคอล skill ของโดรินหงายการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น counter blast Blaster Dark retire Burning Horn ซะ โจมตีได้มอเดรด Check the drive trigger ได้แล้ว heal trigger ส่งพลังให้มาสคาเรตแห่งความว่างเปล่าฟื้นฟูหนึ่ง damage
ย่า
โจมตี ให้โดริน boost มาสคาเรตแห่งความว่างเปล่า
ย่า
สามต่อสี่ คุณเลนพลิกกลับมานำแล้ว
ตอนนี้ดีใจกันซะให้พอเถอะ เพราะความน่ากลัวของลิงโจ๊กเกอร์น่ะ มันอยู่ต่อจากนี้ไปตั้งหากล่ะ
ใคร ให้ฉันได้เห็นที่สุดของพลังหน่อย แต่ว่าถึงมีเท่าไรก็ยังไม่พอหรอกนะ
ก็ได้ จะได้เห็นตามที่ขอ แต่ว่า วินาทีที่นายเห็นพลังของฉัน เรนมันคือวาระสุดท้ายของนาย